Change เรื่องผีที่เจ้านายเราไม่อยากทำสิงสาลาตายยังไงคะ
ครับผม
โอ้โห
คือคือเรื่องเนี้ยเราเราได้เห็นแฟนๆเขาอยากอยากให้จับมาทำเป็นซีรีส์
อ่ะ พูดแบบเร็วเนาะ
หลายๆคอมเมนต์เนี่ยเขาพิมพ์มาว่า character คล้ายๆภูพาเวล เราก็ไปนั่งอ่านแหละ แต่ว่าเราก็ต้องเก็บอาการเพราะว่ากลัวแฟนคลับรู้เพราะพี่ชอตมาบอกว่าเออพี่จะมาทำนะ เรายิ่งต้องเงียบๆ แล้วก็เห็นนักเขียนเขาแบบว่ามีแอบหลุดนิดนึงด้วย
เออ
แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าแกล้งสาววายสำเร็จแล้วฮะ
อ่ะ
เออ
อ่ะบทบาทในเรื่องเป็นหมอเป็นตำรวจเลยเรื่องนี้พาเวค่ะ
เป็นตำรวจเอ่อเป็นสารวัตรครับสืบสวนสอบสวนที่
แต่ว่าสิงหา
ใช่ที่ที่ไม่เชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์หรือว่าวิญญาณอะไรเงี้ยครับแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเขาไปทำคดีแล้วก็เจอธูปอยู่ในบริเวณนั้น
เออ
อ่า
ก็ แล้วก็เรื่องราวมันก็ยาวไป
อ่ะครูเราเป็นคนเห็นผี
ใช่แล้วทูบนะครับเป็นรอบนี้เป็นเด็กแบบ พอเขาเห็นผีเนี่ยเขาก็จะแบบอยู่นิ่งๆคนเดียวส่วนใหญ่จะไม่ค่อยไปสุงสิงกับใครเพราะว่าแบบแยกไม่ออกว่าไหนผีอันไหนคนนะ
อ่า
แล้วก็ตามเหตุการณ์ที่เห็นใน teaser ครับก็คือผมกำลังโดนผีเฮือเฮือเฮืออยู่
นะ
โดนจับโดนจับ
แล้วเขาก็เจอ
แต่เราเขาคิดว่าเราเป็นฆาตกรฆาตกร
ใช
ใช่
แต่ปรากฏว่าอื้อหือมันแบบเหตุการณ์พอดีไง
่ เพราะเราไม่เห็นไง เราไม่เห็น
หน้าที่ทั้งหมดก็เลยยก ตกไปที่หมอนิติเวชสองคน
หมอนิเวศ
ครับผม
คอยดู
ครับก็ไมเคิลก็รับบทเซครับ
เออ
จริงๆก็ จริงๆก็เป็นเป็นตำรวจนะเป็นตำรวจที่แบบว่าอาจจะอยู่ในแผนกของพิสูจน์หลักฐานครับผมก็จะมีความเชี่ยวชาญด้านของนิติเวชด้วยครับผมก็ในเรื่องเนี่ยเป็นเป็นคนไม่ไม่เชื่อเรื่องภูตผีปีศาจเลยครับเหมือนกับสิงหาคือสองคนเนี่ยจะสนิทกันนะครับ
ครับ
โตมาด้วยกัน ก็ ยังไงก็ได้ได้ได้เจอกับ ดารินตลอดเนาะเหมือนเราเราจะเป็นคู่หูที่ทำงานร่วมกันตลอด
ใช่ ส่วนท็อปส่วนท็อปรับบทเป็นดารินครับ
อ่ะเขาเป็นยังไง
เป็นหมอนิติเวชครับ ก็เป็นคนที่กลัวผีครับ แต่ว่าเป็นหมอนิติเวช <laughs> ก็จะเป็นการก็เราสองคนก็จะเป็นผู้ช่วยที่สืบคดีเรื่องที่มีคนตายเจ็ดศพ
ครับ
เป็นไงทำใจยังไงบ้างเพราะต้องมาเล่นเรื่องที่เกี่ยวกับผี
ผมโอเค
เออ
ผมโอเคแต่คนนี้ไงคนนี้คนนี้กลัวผี
ค่อนข้างนะค่อนข้างมาก
ไง
ค่อนข้างไม่กลัว
ค่อนกลัวมาก
กลัวจริงคนนี้กลัวจริง
ไอ
teaser ที่เห็นมาเมื่อกี้คือน่ากลัวมากเลยนะเป็นไงบ้างกับ
น่ากลัว
วันถ่ายวันถ่ายนี่คือสุดๆวันถ่าย
เป็นไงบ้างบรรยากาศการบรรยากาศการถ่ายทำ teaser เป็นไงบ้าง
ก็
มันแบบ
ก็น่ากลัววุ่นวายด้วยเพราะว่าคือเราต้องทำเอฟเฟกต์ให้กับผีที่แบบว่าคือจะมีคนจริงๆด้วยนะที่ต้องมาทำเอฟเฟกต์แล้วก็เขาจะถูกเย็บปาก แล้วก็เอาเหมือนเอาเอาสิ่งบูชายัญเนี่ยเอาไว้ข้างในอย่างเงี้ยแล้วก็แกะเย็บน่ากลัวน่ากลัวมาก
มันคือเย็บปากเย็บตาจริงแบบที่เห็นเลย
อ่า
โอ้โห
แล้วฝั่งนี้คะกลัวไหมคะ
เป็นหมอได้พิสูจน์นะ
กลัวครับ
จริงๆจริงๆก็ กลัวกลัวเหมือนกันครับแต่แต่แบบว่าก็ต้อง ใจดีสู้เสือครับใจดีสู้เสือ
อ่า
พยายามสวดมนต์ครับผม
ต้องต้องพกเออ
แต่ว่าแต่ว่าก่อนถ่ายทำเนี่ยเราก็มีการไหว้
ว่า
ต่างๆเรียบร้อย
วาย
ต้องต้องพกของขลังกันไหมฮะ
เลยครับ ใช่
คนที่กลัวผีต้องพกไหมฮะ
ต้องพกไหม
เรียกได้ว่าก็สวดมนต์ไหว้พระ
อ่า
เขาคือเขาชอบจะลือกันว่าแบบเวลาที่เล่นเล่นซีรีส์หรือเล่นหนังอะไรที่เกี่ยวกับผีอะไรเงี้ยจะแบบมีโอกาสเจออย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ กลัวเหมือนกันครับ
การไหว้เจ้าที่ก่อน
ใช่
ถึงจะมีความกลัวแต่ซีนหวานๆก็มาไม่เบาเหมือนกันนะ
อ่า คือตอนเล่นไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าพี่พี่ปีเตอร์เนี่ยเขาบีบมาว่า คือเขาพูดมาหลังหลังไมค์ว่าอย่าอย่าเบบเกินไป
อ่า
คือ character
เขาติดแบบติดเบบอ่ะ
ติดเบฟติดติด inner แบบมั่นๆหน่อยเวลาจูบอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ
เออ
เออมันเป็นเบบเขาก็เลยต้องเปลี่ยนค่อยๆอะไรเงี้ยคนละแบบกัน
เรื่องนี้ก็ยังเป็นภูพาเวลเหมือนเดิม
ครูพาเวลครู
แน่นอนนี่
ครูพาเวลเหมือนเดิมครับผมก็ยอมทุกเรื่องแหละ
แต่ แต่ในเรื่องนี้คู่นี้เรามาคู่เรามาแล้วนะ
เอ้ย
เอ้
เรื่องเราต้องเป็นมาแล้ว
ย
เออ
นะ
เราได้คู่กันป่ะเรื่องเนี้ย
ยอมแพ้แล้วนะ
เราจะ
ก็ มามาแน่ครับมาแน่
มาแน่มาแน่
เออจะมี
หมายถึงว่าเราจะได้คู่กัน
จะมีซีนหวานๆให้ได้เห็นแบบแข่งกับคู่นู้นไหมคะ
เอ่อ
ก็ต้องมีแหละที่จริงเรายังไม่รู้
จริงๆ จริงๆคือยัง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 เราเราเราก็ยังไม่ทราบรายละเอียดของ
เออ
บททั้งหมดนะครับยังไม่ทราบ
คือเรารู้
แต่เมื่อกี้พี่ชอตพูดบนเวทีแล้วนะมันก็เรียบร้อย
แต่แม่แม่แม่ชอตก็ได้เอ่ยปากแล้วว่าจัดให้
จัดให้ลูก
ก็คิดว่ารอลุ้นครับผม
พาเวลหนักใจเรื่องอะไรมากสุดในเรื่องนี้
หนักใจอะไรมากสุดในเรื่องนี้ก็น่าจะเป็น ภาษาไทยครับ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าพีเตอร์เขาบอกว่าเรื่องนี้อาจจะต้อง training เรื่องแบบว่าการพูดให้เป็นคนแบบ พื้นเมืองหรือว่าแบบอะไรเขาเรียกว่านะเป็นแบบความชัดเจนอ่ะเป็นคนไทยมากขึ้นคือ
อะไร
อ๋อ
ผมว่าติดมันพูดแบบฝรั่งในใน
อ๋อ
Pit Babe
อืม
แต่เรื่องนี้เขาอยากให้พูดเออให้
เป็นแบบสารวัตรเป็น
ให้มีความเป็นตำรวจนิดนึง
อ่า
ครับผมก็ต้องไปเรียนมันเพิ่ม
ภูมีความยากไหมเราเด็กวิทย์แล้วต้องมาเห็นผีเนี่ย
โอ้ยคือผมอ่ะอ่ะผมเป็นคนวิพูดแล้วมันจะนี่ไหมอ่ะ
อ่า
คือผมเป็นคนกลัวผีแต่ผมไม่เคยเจอผีหรอกในชีวิตเนี่ย
อ่าเรื่องนี้แหละ
อย่าเจอเลยอย่าเจอเลยอย่าเจอเลยดีแล้วอย่าเจอเลย
เดี๋ยวได้เจอเลย
เรื่องนี้แหละเออเออ
อย่าเจอเลย
เดี๋ยวได้เจอเลย
เออเออ
แต่คือกลัวกลัวแบบ มันจะแบบ เหมือนมันมีอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะนั่นแหละ
เออ
เลย
เออเดี๋ยวหลังจากเนี้ยพอต้องเริ่มถ่ายทำจริงๆแล้วเรา
เออ
ก็คือผมนี่
ต้องพบ
กำลังกำลังคิดอยู่ว่าต้องพกอะไรมั่งแต่ก็ก็มีแบบไปไหว้ไหว้พระไหว้อะไรแบบนี้แน่นอน
ตอน
แน่นอนแน่นอนเลยอ่ะ
ตอนนี้คาถาท้าวเวสสุวรรณมาครบแล้วนะ
เออ
เราเราครบกันแล้วนะเพราะเราเรากลัวจริง
มีคุณข้างๆอยู่ไม่อุ่นใจอีกเหรอ
ว้าย
ตามในเรื่องครับก็ถ้ามีเขาอยู่เนี่ยก็ไม่เห็นอ่
ไม่เห็นผี
ไม่เห็นผี
านี่ปกป้องได้
ซึ่งสารวัตรตัวจริงค่อนข้างกลัวผีด้วย
ก็คือเรื่องนี้กลัวผีกันหมดเลยนะ
ก็มีทุกคน
กลัวผี
เออแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าการถ่ายทำของเรื่องนี้จะเป็นไงใน part ฝาก
ครับ
อาฝากเลยครับ
รูป
ก็อยากจะฝากสิงสาลาตายนะครับมาดูพวกเราทูบสารวัตรสิงหา หมอเซ
หมอเซหมอเซ
นี่หมอดารินเนี่ยนี่
โอ้โห
ครบบอกเลยว่าเรื่องนี้นะครับเป็น ซีรีส์วายแนวแบบ horror อ่าแบบสยองขวัญหน่อยก็
แนวใหม่
สนุกแน่นอนครับ เพราะว่าแค่พวกเราได้เข้าไปในกองก็คือแบบสนุกกันมาก ก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามนะครับ ก็ดูได้ครับ
ก็คือเอาจริงอ่ะคือเอาจริงอ่ะ
ช่องวันสามสิบเอ็ด ครับ เวลาสี่ทุ่มสิบห้าครับ
เอามาแล้วช่องวันละ
เร็วๆนี้ครับ coming soon ครับ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
อ่ะปีนี้ได้ดูกันแล้วเหรอ
<laughs> ยังไม่รู้เหมือนกันนะเร็วๆนี้นะ
ฮะ ยังไม่รู้ยังไม่รู้
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
ครับ
ับ
บขอบคุณครับ